เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า โล แบตเตอรี่ warranty ศูนย์เหลือ สิบ ปีเต็ม ออกจากศูนย์ป้ายแดงมาเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายนปีที่แล้ว เชื่อไหมแค่ปลดล็อกเนี่ยเหมือนเข้าไปอยู่อีกมิติหนึ่งคันนี้ดูดิ คันนี้นะภูมิใจนำเสนอมากซื้อรถมือสองยังไงให้สุดซื้อให้คุ้มและผมบอกเลยว่าคันนี้นะเป็นรถในฝันนะของผมคนหนึ่งแหละและผมก็คิดว่าเป็นรถในฝันของวัยรุ่นอีกหลายๆคนนะมาฟังรายละเอียดกันนะว่ามีอะไรดีพิเศษยังไงถึงคันนี้ถึงได้เป็นหนึ่งในสามที่ผมเนี่ยเอาไปโชว์ในงานพระนครคีรีมาคันนี้นะครับ Honda Civic นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ RS e:HEV เป็นรุ่นท็อปสุดที่ Civic วางขายในประเทศไทยครับคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสี่ ผมกระซิบไว้ต้นคลิปเลยดีกว่าว่าคันนี้ถ้าเปรียบเป็นคนนะอายุนะเหมือนเด็กอะยังร้องอูแวอูแวอยู่เลยพี่แล้วดูรายละเอียดครับรถเดิมทั้งลำไม่มีทำสีครับโลโก้ฟ้าครับ e:HEV แล้วบอกเลยนะบางคนว่าโอ้ยบูมเครื่อง สองพัน กินน้ำมันไม่ต้องกลัวครับเขาใช้ระบบน้ำมันบวกไฟฟ้าเอ้าแล้วพอใช้รถไฟฟ้าล่ะแบตเตอรี่จะเป็นอะไรไหมอ๋อไม่ต้องกลัวพี่แบตเตอรี่ warranty ศูนย์เหลือสิบปีเต็ม warranty เครื่องยนต์เกียร์จากศูนย์ป้ายแดงอีกสามปีแสนโลมาฟังรายละเอียดทำไมถึงราคาป้ายแดงมันล้านสามทุกคนดูมีอะไรบ้างนี่ท็อปสุดครับผูกกระจกดำนะต้องเป็นไอซ์เท่านั้นนะครับกุญแจผมเนี่ยครบสองดอกเล่มผมพร้อมโอนและผมกล้าพูดว่าคันนี้ใครสืบทอดผมเป็นรถประมูลมาเป็นรถยึดมาผมรับซื้อคืนแถมค่าตกใจอีกสองแสนคันนี้รถบ้านซื้อจากเจ้าของโดยตรงครับและเจ้าของนะซื้อเงินสดออกจากป้ายแดงมาเลยดูครับเดี๋ยวใครมาดูคันนี้ตัวจริงนะเปิดภายในรถเนี่ยแล้วไม่ได้กลิ่นใหม่นะมาเอาที่บูมก่อนเลยหมื่นหนึ่งเลขไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเก้าโลขับไปเลยสามโหมดครับ Eco Normal Sport กระซิบนะวัยรุ่นนะเขารู้กันจริงๆแล้วนะคันนี้ไม่ต้องรีวิวเยอะหรอกเขารู้กัน Civic กับคนเล่นเขารู้กันดูครับด้านหลังโอ้โหเลี่ยมมากเบาะเนี่ยมันเป็นหนังครับปน Alcantara หรือภาษาบ้านๆเรียกว่าเบาะหนังปนกำมะหยี่นั่นเองนี่เป็น Civic ที่บอยรถบ้านมีและเป็นคันที่ใหม่ที่สุดดูประตูหลังครับฝาท้ายครับ โอ้โหโคตรสวยนี่นะโลโก้นะ RS นะ e:HEV นะ พีคในพีคข้างหลังโคตรใหม่ดูครับทุกคนอุปกรณ์ซ่อมยางมีให้ครบครับยังไม่เคยแกะมาใช้งานเลยเจ้าของเดิมบอกว่าโอ้โหเสียดายมากขายคันนี้ไป บอกเลยว่าผมได้มาผมก็ดีใจมากเหมือนกันที่ผมจะได้แบ่งปันคันนี้ให้กับคนที่ซื้อรถมือสองยังไงให้คุ้มอ่ะคันนี้ตอบโจทย์แล้วมาดูครับสุดพิเศษอีกหนึ่งอย่างครับรถผมคันนี้ดูครับทำไมเปรียบเป็นคนยังถึงร้องแหวะแหวะเพราะรถออกจากศูนย์ป้ายแดงมาเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายนปีที่แล้วเท่ากับรถคันนี้อายุยังไม่ถึงหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนและที่สำคัญครับบริษัทกูลชั่นครับบริษัทที่เป็นรถมือสองเนี่ยมั่นใจมากที่สุดนะรถคันนี้ผ่านการตรวจแล้ว สา ร้อยสี่สิบสี่ จุดว่า ห้า ดาว โครงสร้าง ห้า ดาว ภายนอก ห้า ดาว ภายในเครื่องยนต์ ห้า ดาว เอาไปจุกจุกใครสนใจคันนี้นะ อยากคุยอะไรกับบุมนะ ผมพูดเลยนะ ถ้าขายไปแล้วจะมีมาอีกเมื่อไหร่บุมไม่รู้ แต่วันนี้มีมาแล้วครับ เทปไดที่บอยรถบ้านครับ กระซิบบอกต้นคลิปแล้วนะว่าประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว สามแสน บาท ใครสนใจซีวิคคันนี้ อยากดูเล่มทะเบียน ดูรูปรับรถจากเจ้าของเดิม ดูความชัดเจน กระซิบย้ำทีว่า ซื้อสดไม่เสียแวตแม้แต่บาทเดียว รับประกันเหมือนป้ายแดงทุกกรณี ติดต่อหรือคอมเมนต์ได้เลยทุกช่องทาง รู้จักแล้วจะรักเองครับ